นี่คือนวัตกรรมใหม่ ในการย้ายบ้านนะฮะบ้านหลังนี้เมื่อก่อนก็เป็นบ้านของ พี่สาวดานะครับพี่สาวดาขายต่อให้กับ พี่อ๋อพอเพียงนะฮะ นะแล้วพี่อ๋อก็ขายต่อให้กับ คุณพอลลี่นะฮะ นะอันนี้คือมือที่สามนะ <laughs> เป็นบ้านมือสามนะไม่ใช่บ้านมือสองนะเป็นบ้านมือสามนะฮะตอนย้ายมาจากหน้าบ้านลุงนะฮะฝั่งตรงข้ามองค์ปู่นั้นใช้กำลังคนห้าสิบคนในการแบกมานะครับ แต่ตอนนี้นะใช้เพียง สี่ห้า คนเท่านั้นในการย้ายมานะฮะ โดยการนำล้อนะมาผูกไว้นะฮะกับตัวบ้านนะครับเป็นนวัตกรรม ล้อติดบ้านนะครับผมนะฮะนวัตกรรมใหม่ล้อติดบ้านนะฮะ
บ้านหลังนี้นะครับ FC ย้าย
<laughs>
มาจากหน้าบ้านลุงครับห้าสิบคนนะครับห้าสิบคนแต่ตอนนี้ครับ ย้ายแค่สี่คนก็ย้ายได้นะครับ
นี่นะครับเขาใช้ล้อรถเข็นฮะ
ใช้ล้อแบบนี้นะครับ
ช่างตั้มบอกว่านอนคิดทั้งคืนว่าจะทำยังไงนะฮะ
ตัวอะไรต้นกระตุ้นกันเลยโดย หลายอย่างที่ทำอยู่ ทำไม่จบปีนี้นะ
ตอนนี้ก็เกลี่ยดินอยู่นะครับ
เพราะว่ามันมีล้อไงที่เราจะไปจอดที่ไหนก็ได้ใช่ไหมต้องอยู่กับที่
ทำการเกลี่ยดินพื้นที่ตรงนี้นะที่จะยกบ้านไปไว้นะฮะ
เราจะทำเป็นห้องห้องประชุมห้องสัมมนา
โอ้ไอเดียสุดยอด
เรื่องอะไรก็เรื่องผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างก็ได้นะพี่ตรงนั้นเนาะ ครับทำติดเอให้ยูทูบเบอร์เราไปนั่ง
เป็นโชว์รูม
ประชุมมีอะไร
อ๋อ
มีจอทีวีมีอะไรตรงนี้ก็ได้ทุกอย่างครับ
เป็นโชว์รูมได้ด้วยนะครับ
พี่ตั้มครับแล้วก็ไอ้บ้านหลังนี้จะเอาไปไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวครับเทพื้นก่อนเดี๋ยวทำก่อนครับ
อ๋อเทพื้นก่อนใช่ไหมครับแต่วางแผนไว้ว่าจะเอามาไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ มันย้ายย้ายได้พี่ตรงไหนก็ได้
ครับนี่นะครับบ้านหลังนี้จะวางแผนเอามาไว้ไว้ตรงนี้นะครับนี่นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ
ถ้าไม่ถูกใจเราก็ย้ายใหม่
ครับผมใช่ใช่ใช่ครับ นี่นะครับวางแผนในอนาคตนะครับถ้าไม่ถูกใจนี่ต้องย้ายใหม่ทันทีนะครับ
ไม่ถูกใจก็ย้ายไป
นะก็จะเป็นคุณพอลลี่นะฮะ เป็น
โอ้ผมก็นอนคิดทั้งคืนนะครับทำการบ้านทั้งคืนโอ้ยง่ายได้ในไหนเนาะ
ครับ
ลูกน้องก็สี่คนเนาะ
<laughs>
รวมกับผมเป็นสี่คน ผมก็โอ้ยรับไปหาล้อไปยืมล้อเขามาพี่ ก็ได้ทีแรกว่าจะเอาสี่ได้สามก็เออทำเป็นแบบนี้
อืม อืม
ล้อหน้าเป็นตัวบังคับเลี้ยวให้มันเลี้ยวได้
อืมอืม
โยกได้
อืม เก่งมากเลย ตอนมาตั้งใช้คนตั้งห้าสิบคน
ครับ ยกมาพี่ก็เห็นเนาะห้าสิบหกสิบเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ข้างก็เต็มด้านหน้าก็เต็ม
ด้านหน้าก็เต็มด้านข้างก็เต็มแต่ไม่มีที่
ไม่มีที่จะเข้าวันนั้นนะ
ตอนยกมาเนาะนะฮะเราช่วยกันยกมานะสี่ห้าสิบ
เข้า
มาตั้งแต่นู่นเนาะเออ
คนนะครับ
หน้าบ้านลุง
หน้าลานหน้าลานหน้าลาน
หน้าลานบริเวณหน้าลาน
ครับ ครับ อะไรพี่ ฮะ สุดท้ายสุดท้ายหน่อยระวังคนระวังรถรถถอย
พัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะพัฒนาไปเรื่อยๆสวยงามขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ นวัตกรรมล้อติดบ้านนั่นเองนะครับผม
จะพัฒนา นะครับ
อันนี้ไม่ใช่บ้านมือสองนะเป็นบ้านมือสามนะเพราะเปลี่ยนมาแล้วสามมือนะฮะ
คือจะเทพื้นให้เสมอแล้วก็เอาบ้านหลังนี้ไปวางนะครับเอาไปวางนะครับเลยนะครับจากบ้านหลังนี้ไปวางนะครับ นะครับล้อนี้นะครับคือเป็นล้อตัวบังคับเลยนะครับ นี่คือโครงสร้างบ้านนี้
ครับครับ
บรรยากาศณตอนนี้นะครับนะครับ
ก็ก็จะยกไปไว้ตรงติดๆกับร้านของ
ติดตามในช่องต้นพักกอก
ยายซูนะฮะฝั่งขวาเป็นบ้านเป็นร้านของยายซูกล้วยทอดนะฝั่งซ้ายเป็นของพี่เต่าทองนะ
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลยนี่มานี่เลย
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ อืม
ตอนนี้นะครับก็เป็นที่ ที่ตู้
อ่ามันอันนี้ไม่ได้ให้ใครเช่า
มาเลยเอามาจะมาทำ
ไม่ได้ให้ใครเช่านะครับ
มันจะทำออฟฟิศ
เราจะทำออฟฟิศ
คุณพอลลี่ทำเป็นออฟฟิศทำเป็นโชว์รูม
เออ โชว์รูม
ขายของได้
ใช่ออฟฟิศขายของใครติดต่อคุณปอลลี่มานะพี่
อ่า อ่าอ่านะฮะเป็นโชว์รูมเป็นออฟฟิศอ่านะฮะ
เราจะบอกว่าอยู่ออฟฟิศ
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเนาะนะ
ถ้าเขาถามออฟปอลลี่อยู่ไหนเจ้าของที่อยู่ออฟฟิศจ้าเราก็จะได้ไปเลย
เออ ออฟฟิศเชิญออฟฟิศ <laughs> ติดต่อพื้นที่ขายของเชิญออฟฟิศ
ใช่ ออฟฟิศเลยค่ะ
<laughs> เป็นสัดเป็นส่วนเป็นหลักเป็นแหล่งโอ้ยตอนนี้พี่เสือหิวไอศครีมนะครับ
ไปกินเลยค่ะไปเลยจ้าไปเลยจ้า
อ่าทุกคน พี่เสือหิวไอศครีมนะครับ มากินไอศครีมดับกระหายคลายร้อนกันก่อนนะฮะ ใครหิวไอศครีมบ้างครับ
ยกมือขึ้นครับ
ยกมือขึ้นนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะกินเผื่อนะครับ
เอาไหมครับ เอฟ ซี ครับ
มาเด้อมาเด้อมากินไอศครีมมาเด้อ ขนมปังจักบาทขนมปัง
สิบสิบบาทครับสิบบาท
เอาขนมปังอันหนึ่ง กินไอติมดับกระหายคลายร้อนอันละสิบบาท อันละสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับผมครับ ไม่
มีถั่วไหมถั่วหมดยัง
หมดแล้วครับ
ถั่วหมดแล้ว
มีแต่นมครับหัวหน้าครับมีแต่นม
โอ้ย
ถั่วหมดแล้วนะทุกคนนะฮะ
เจ๊ครับใส่นมเยอะๆครับมันขาดนมครับ
เราไม่ชอบกินนม
เพิ่นไม่ได้กินนมครับไงตายแล้ว
เราไม่ชอบกินนม
มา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 
เพิ่นเพิ่นไม่เพิ่นขาดนมครับ
เรา
มาเด้อมาเด้อกินไอศครีมกันนะครับ
เราไม่ชอบกินนม
เอาไอติมไหมครับ
มาเด้อกินไอติมกันกินไอติมกันนะครับ
นี่ครับ
รังแกเลยเหรอ
หัวหน้าครับผมอยากยงรูทูบไอ้หัวหน้าครับ
ชอบรังแกผมตลอดเลย
ครับ
ผมอยากยงรูทูบไอ้รักษาฝีหายครับ ผู้ใดเป็นฝีมาหาผมครับ
เป็นอะไรนะ
ถ้าผู้ใดเป็นฝีมาหาผมไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ รักษาฝีหายครับ
รักษาฝี
ครับยอมเพื่อเขาวงแปดคนครับ หมอสั่ง
บอกเบอร์โทรมาเลย
หมอหมอสั่งให้ไปตัดขาทีนี้ผมไปเป่าให้สามวันครับ
เออบอกเบอร์โทรเลยเขาจะได้โทรหา
เป็นดี เบอร์โทรไอ
เออ
เอาเอาเอาหัวหน้าเบอร์โทรเบอร์เลยก็ได้ครับ
อืม
ศูนย์หก
หมดแล้วเหรอไอติม
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเด้อศูนย์หกห้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าห้าหนึ่งแปดใช่โอเคครับ เห็นไหม เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ศูนย์หกศูนย์หก
ศูนย์หก
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปดโอเค
ครับผมโอเคครับ
เอาเอาเอาไปเอาไปเอาเอาไปช่วยด้วยช่วย
โอเค
เออช่วยเอออะไรก็ได้
ไม่ต้องไปหาหมอครับมาหาอาจารย์เลยครับ
ยาย ยาย
ครับผม
เป็นยัง
ไม่เป่าผีหายครับ รักษาได้ทั่วประเทศครับ
โอ้
คนอยู่บ้านหมอทางไปตัดขาผมแต่หมอไม่ให้ไปครับ
มาเลี้ยงพี่มานาด้วยอันหนึ่ง
เขารักษามาสาม
เอา จะเลี้ยงเหรอ
อืม
เอาเอาแก้วนะ
อ่ะโอเคงั้นมีคนจะเลี้ยงผมแล้วนะ
แก้วแก้วเท่าไหร่คะ
แก้วละสิบครับ
เสียพามาจะเลี้ยงนะขอบคุณเสียพามานะครับ
อยากกินไอติมจังเลย
ถ้าอยากได้พิเศษก็ได้ยี่สิบก็ได้
เอามากินดิเสียพามากำลังเลี้ยงอยู่
แล้วแต่ครับ เจ็ด
พี่เสือ
อันนี้สิบบาทครับเอาเจ๊อะไรครับ
เลี้ยงเหรอทำไมใจดีจังเลย
นู่นเดี๋ยวตรงนี้มันพุ่น
เลี้ยงไก่เองไง
โอ้ยเจ๊ใหญ่ เจ๊อะไรครับ
ไอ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 โคนเท่าไหร่อ่ะ
เลี้ยงไก่เอง
ได้นี่บ่ครับ
อ่ะอันละสิบบาทเลยนะนะนี่
เอ้ยสิบบาทอยู่
เอาจอก
เอาใส่
ของใคร
โอ้
นี่อันนี้เอาใส่นี่
เป็นนี่บ่โอเค
ผมอยากกินใส่จอกเนี่ยบ่เอาข้าวเหนียว
โอ้ มีมีมีแต่นม
ของยายไม่เอาอะไรนะเอาแต่ไอติม
มันมีแต่นมครับ